หวัดน่านบ้างนะครับที่จังหวัดน่านเองมีการถ่ายทอดความรู้ศาสตร์พระราชาด้านศิลปะหัตถกรรม กิจกรรมบูรณาการงานศิลปะที่ร้อยเรียงเรื่องราวบนเส้นทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งนายธวัชชัยยวงคำรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งได้มีการเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการการถ่ายทอดองค์ความรู้ศาสตร์พระราชาด้านงานศิลปะหัตถกรรม กิจกรรมบูรณาการงานศิลปะที่ร้อยเรียงเรื่องราวบนเส้นทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมการอบรมครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านทัศนศิลป์ให้กับผู้เรียนที่มีความสนใจได้นำไปใช้พัฒนาต่อยอดการเรียนรู้ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยหอปรัชญารัชกาลที่ เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายซึ่งเป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติสามารถนำความรู้ทั้งสามด้านหรือสามมิติคือด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถด้านทัศนศิลป์ในโรงเรียนต่อไปค่ะ